มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Anime Dimension กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามผมมาใน Discord หรือว่าในพวกคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆนะครับผมว่าเราเนี่ยควรใส่การ์ดยังไงดีนะครับผมแล้วก็อีกคำถามนึงก็คือการ์ดอาคาสะเวลยี่สิบหกกับการ์ดแดงที่ drop จาก Time Challenge เวลยี่สิบหกเนี่ยควรใส่อันไหนหรือว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผมคลิปนี้ก็มาพูดแบบสรุปโดยรวมแบบว่าคำถามที่แบบหลังๆเกมเจอกันก็คือแบบหลังๆเกมเนี่ยก็จะแบบว่ามีปัญหาเรื่องการ์ดแล้วว่าเราเนี่ยควรใส่การ์ดแบบไหน stat อะไรบ้างนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มจากคำถามแรกก็คือเอ่อเราควรใส่การ์ด stat ยังไงนะครับผมซึ่งผมขออธิบายเรื่องการ์ดก่อนนะครับผมว่าการ์ดแต่ละใบนะครับผมจะมี main stat หรือว่า stat พื้นฐานแล้วก็เป็น sub stat หรือว่า sub หรือว่าแบบเอ่อ stat เสริมนะครับผมซึ่งเอ่อจะอยู่ในการ์ดที่มีระดับสองขึ้นมานะครับผมก็คือระดับสองเนี่ยหนึ่งช่องระดับสีน้ำเงินเนี่ยสองช่องสีม่วงสามช่องแล้วก็สีทองสี่ช่องนั่นเองนะครับผมโดยการ์ดแต่ละการ์ดนะครับผมก็จะมีเลเวลของมันนะครับผมซึ่งเลเวลการ์ดจะ drop ตามดันที่เราไปลงนะครับผมสมมติว่าเราเนี่ยลงดันเวลยี่สิบก็จะ drop การ์ดเวลยี่สิบลงดันเวลยี่สิบหกก็จะ drop การ์ดเวลยี่สิบหกนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็สังเกตตรง main นะครับผมตรง main เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีสองช่องเป็น main ใช่ไหมผม Attack ก็คือ Damage แล้วก็ Heal ก็คือเลือดใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้นะครับผมสามารถเพิ่มได้จากการที่เราอัพขั้นการ์ดนะครับโดยถ้าเราอัพขั้นการ์ดไปเรื่อยๆนะครับผมไอ main ตัวเนี้ยมันมันก็จะเพิ่มขึ้นตามขั้นการ์ดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทุกๆการที่เราอัพขั้นการ์ดห้าขั้นเนี่ยจะปลด sub stat หรือว่า sub เสริมมาให้นะครับผมก็จะสุ่มทั้ง stat เสริมแล้วก็สุ่มทั้งค่า stat เสริมนั่นเองนะครับผมแล้ว stat เสริมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้ที่มันออกเอ่อบ่อยๆเลยนะครับผมก็คือมีเรื่องของ เอช พี Regen นะครับผมแล้วก็ Crit Damage นะครับผมแล้วก็ Crit Chance นะครับผม Attack เอช พี Go แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับผมก็คือไอ้คิดคิดคิดมันมีสองอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูสักการ์ดหนึ่งนะครับอ่าตรงนี้นะครับผมเนี่ย crit นะครับมันจะมี Critical Chance ก็คือโอกาสติด Critical นะครับผมแล้วก็จะมี Crit Damage ก็คือ Damage เมื่อเราติด Critical เนี่ยแรงขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมอาจจะงงกันบางคนผมก็มาตอบให้แล้วนะครับผมแล้วเราเนี่ยควรใส่การ์ดยังไงดีนะครับผมอันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบว่าอยากจะเพิ่ม damage ให้ตัวเราเนี่ยสูงสุดนะครับผมผมแนะนำว่าให้เรานะครับผม หาการ์ดที่มี Attack ครับแล้วก็ Crit Damage ครับ Crit Chance แล้วก็ เอช พี นะครับผมถ้าเรามีสี่ stat นี้เนี่ยอยู่ในการ์ดใบเดียวเนี่ยผมคิดว่า เป็นการที่แบบดีมากๆในการใช้เล่นนะครับผมเพราะว่า damage นะครับผมมันมันก็จะ boost damage หลักของเราใช่ไหมแล้วก็ critical chance เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยติด critical พอเราติด critical เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยแรงขึ้นเกือบสองเท่าเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับถ้าเราแบบแบบว่ามี damage cri เข้าไปอีกก็ทำให้มันแรงขึ้นเป็นแบบคูณสองคูณ สองจุดห้า เลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าเราแบบว่าสามารถหาที่มันเปอร์เซ็นต์เยอะๆได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมผมไม่รู้นะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี stat อื่นเพิ่มเข้ามาไหมนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยผมพูดในตอนนี้ก่อนละกันนะครับผมก็คือถ้ามีแบบว่า Attack เอช พี Crit Chance Crit Damage เนี่ยแนะนำว่าใส่กันนั้นเลยก็ได้นะครับผมโอเคจบสำหรับการพูดถึงเรื่องการ์ดว่าเราเนี่ยควรหา stat การ์ดแบบไหนดีมาใช้นะครับผมแล้วก็มาคำถามต่อมาก็คือการ์ดอากาศะเวลที่หกกับการ์ดแดงเวลที่หกเนี่ยควรใส่อันไหนหรือว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผมขอบอกเลยนะครับผมว่าไอ้การ์ดแดงแล้วก็การ์ดอากาศะเวลที่หกเนี่ยมันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมต่างกันที่ drop เท่านั้นนะครับผมก็คือถ้าเอ่ออิงจากทางเกมตอนนี้นะครับผมก็คือถ้าเราลง Nightmare แบบว่า Nightmare Demon ใช่ไหมโอกาส drop ไอการ์ดอาคาสะเนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไอการ์ดแดงเนี่ย drop จาก Time Attack ใช่ไหมครับผมไม่ใช่ Time Attack Time Challenge นะครับซึ่งถ้าเราไปลง Time Challenge เนี่ยมันมีโอกาสออกการ์ดแดงเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ rate ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่า stat main เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ stat sub ก็แน่นอนครับผมมันสุ่มเอานะครับผมเพราะงั้นเนี่ยดวงดีดวงร้ายก็ไปสุ่มตรงนั้นนะครับผมโอเคนะครับ แล้วถามมีคำถามเดี๋ยวมันจะมีคำถามตามมาอีกว่าไอ้การ์ดแดงกับการ์ดอาคาสะเนี่ยมันใช้เงินอัพเท่ากันไหมนะครับผมผมตอบเลยนะครับผมว่าเท่ากันนะครับก็คือการ์ดแดงกับการ์ดอาคาสะเนี่ยมันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ใช้การ์ดอะไรก็ได้ที่เรา drop มานะครับผมโอเคตามนี้นะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมผมจะมีเอ่อ sneak peek ให้ดูนะครับผมในอัปเดตหน้าว่าเราเนี่ยควรที่จะเล่นถึงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเราอัปเดตหน้าครั้งต่อไปใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมคือรูปจากทาง Sneak Peek Game นะครับผมเป็นรูปดันนะครับผมโดยมีชื่อดันว่าเอ่อ Curse Dimension นะครับ Curse ก็คือคำสาป Dimension ผมไม่ไม่มั่นใจว่ามาจากเอ่ออนิเมะเรื่องอะไรนะครับผมแต่ว่าใช้เวลขั้นต่ำในการลงเนี่ยสามสิบเอ็ดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าคนที่ในตอนนี้นะครับแนะนำว่ารออัปเดตแนะนำว่าทำปั้นเวลสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ผมคิดว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ costume ใหม่ด้วยนะครับผมในอัปเดตหน้าโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องเอ่อการ์ดนะครับผมแล้วก็ท้ายนี้นะครับผมมีโค้ดมาแจกนะครับผมซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็มาแจกซ้ำแล้วกันนะครับผมเป็นโค้ด หนึ่งแสนสองหมื่น ห้าพัน ไลค์นะครับผมไลค์เกมนะครับผมก็ยังไม่ได้ใช้นะผมก็ใช้เลยแล้วกันนะครับวันนี้โค้ดแรกเป็นโค้ดนี้นะครับโอเคนะครับผมได้หนึ่งร้อยเกมนะครับผม Extra Drop แล้วก็ เอ็กซ์ พี นะครับผมแล้วก็โค้ดต่อมาก็คือโค้ดเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นไลค์นะครับ นี่โค้ดนี้นะครับผมได้หนึ่งร้อย gem แล้วก็ Extra Drop สามสิบ นาทีนะครับผมโอเคครับแล้วก็โค้ดล่าสุดก็คือโค้ด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับก็คือโค้ดนี้ครับอาจจะยาวสักหน่อยนะครับผมกดไปครับโค้ดนี้นะครับผมจะได้เอ่อคูณสอง โกนะครับผม Extra Drop สิบห้านาทีนะครับแล้วก็คูณสอง boost ก็คือคูณสองทุกอย่างเลยสิบห้านาทีนะครับผมโอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่อยากเอาไปใส่ก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาตอบข้อสงสัยสำหรับคนที่เล่น late game หรือว่าสงสัยเกี่ยวกับการ์ดว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยเราควรใส่ stat ยังไงแล้วก็การ์ดแดงการ์ดแดงกับการ์ดที่ลงดันนะครับผมก็ตอบครบหมดแล้วนะครับผมโอเคงั้นถ้าผมพูดผิดหรือว่าตกหล่นตรงไหนต้องขอไปทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAz0K ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ